AT Special Go
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมนายทองม้วนกับช่อง AT Special Go นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับอริษนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมอยู่ที่ Apple Store นะครับผม วันนี้ผมมีนัดรับเครื่อง iPhone 13 Pro กับ สิบสาม นะครับผม
ค่ะ
ผมจะมารับเครื่องที่นี่นะครับผม
อา
อ่าเดี๋ยวดูคนค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างในก็ มีเป็นค่อนข้างเยอะครับ มีคนจำนวนมาก โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปต่อคิวรับของก่อนนะครับผม
ค่ะ
ครับเชิญครับนะครับผมเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนะครับ เพราะว่า เขาให้อริษเข้าคนเดียวครับ จองในชื่ออริษเขาไม่ได้จองในชื่อผมครับผม ก็เลยอริษเข้าได้คนเดียวเขาให้เข้าได้เขาเขาให้คนที่จองเข้าได้คนเดียวนะครับผม ผมก็เลยอดเข้านะครับ เซ็งเลย ครับ แล้วครับผมโอ้โห ครับผมตอนนี้ก็ได้เครื่องแล้วนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับไหนผมขอหยิบดูหน่อย
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่ iPhone 13 ครับผม สีชมพู
อา
ครับผม ตัวนี้ iPhone 13 Pro ครับผมสี Sierra Blue นะครับผม วันนี้ปีนี้ผมใช้รุ่น Pro ครับผมเพราะจอง Pro Max ไม่ทัน ครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน feel มั่งเครื่องเล็กมั่งนะครับผม โอเคครับผมแล้วเครื่องมันจะเป็นไงเดี๋ยวไปแกะกล่องกันที่บ้านเลยนะครับผม ครับลืม
อ่า
มาแล้วครับผมแล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับผมนี่ครับมาได้สองเครื่องนี้มานะครับ
อื ม อ่า
เราจะมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับผมมาแกะกล่องกันเลยครับผม
ว้าว
อ่าดูสิครับว่าผมไม่รู้นะครับว่ากล่องไหนคืออะไรนะครับ
<laughs>
ตึดึงตึดึง
อันนี้คืออ๋อกล่องสีขาวรู้แล้ว
นี่ครับผม ว้า
กล่องสีขาว
iPhone สิบสาม นะครับผมถ้ากล่องสีขาวนี่รู้เลยนะครับผม
ค่ะ
หยิบมาเครื่องแรกคือ iPhone 13 นะครับอันนี้ของอริษครับผมอันนี้ iPhone 13 ปกตินะครับขนาดสองห้าหกหมดปัญหาเรื่องพื้นที่ไม่พอครับผมเพราะว่าอริษใช้สิบสอง หกสี่แล้วพื้นที่ไม่พอ
อืม
ถ่ายงานส่งการบ้านพื้นที่เต็มงานหายเกลี้ยง อารมณ์เสียผมเลยต้องมานั่งปลอบใจ เฮ้อ นี่นะครับผมสองห้าหกก็เลยหมดปัญหาเรื่องนั้นไปนะครับโอเคแกะกล่องข้างในดูเลยนะครับผม
อ้าวแต่ก่อนก่อนจะแกะกล่องต้องบอกเขาก่อนว่า ทำไมครั้งนี้เขาถึงไม่ยอมไม่ไม่ยอมให้เออตรวจตั้งแต่ที่ร้าน
อ๋อครั้งนี้นะครับคือผมเข้าไปอ่ะอย่างที่ผมบอกในคลิปต้นคลิปนะว่า
อืม
ที่ร้านอ่ะที่ Apple Store เขา ไม่ให้คนที่ไม่มีชื่อจองเข้าไปรับเครื่องเขาให้คนที่ชื่อจองมีชื่อจองรับเท่านั้นก็คืออริสใช้ชื่ออริสจองไม่ได้ใช้ชื่อผมก็เลยไม่ได้แกะที่ร้านนะครับผมแย่มากๆเลย ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยทุกคนทุกคนด้วยเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเขาให้มาแกะที่บ้าน
ทำไม ผมก็ไซโคร้านอย่างเดียวเลยผมหมั่นไส้มากไม่ให้ผมเข้าอย่างกับผมเป็นตัวอะไรสักตัว
ค่ะ ตอนนี้เขาก็ไม่ไม่มีเอ่อพลาสติกห่อนะ
ใช่ก็เนี่ยเขย่าก็ไม่ลงเพราะยังไม่แกะซีลเนี่ย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาแกะซีลเนี่ยซีลอยู่นี่เห็นไหม
โอเค
ซีล ดึง หนึ่งสองสามปึ๊ดมาหลุดมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆกันดีกว่า
ถึง อ่ะ
ถ่ายถ่ายใกล้ไหม
อ่าชิบหาย
ได้นะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเอา
โอเคเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆดีกว่าครับ
โอเคค่ะเอาเลย
อ่าครับแล้วตะกี้นะครับผมที่ผมแกะไปอันนึงนะครับผม แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ ปึ๊บนะแกะเสร็จแล้วก็จะสไลด์กล่องลงได้แบบนี้ นี่ครับผม iPhone 13 นะครับ
สีมันค่อนข้าง
สีชมพ
เออูมันจะขาวๆหน่อยเนาะ
ใช่สีมันจะ อ่อนๆชมพูอ่อนเลยครับขาวๆเลยแล้วกล้องไขว้เห็นไหมสวยมากเลยจะได้รู้รู้ได้เลยว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ นี่กล้อง ไม่ได้เทียบกับตัวเก่าให้นี่นี่ iPhone สิบ สองที่ปึ๊บสังเกตดูนะครับ iPhone 13 ก็จะเป็นกล่องสีขาว ถ้าซีรีส์ Pro จะเป็นกล่องสีดำนี่ครับผมสี Sierra Blue นะครับ
อุ้ยสีสวยจัง
สีสวยมากๆเลยนี่
เฮ้ยแล้วมันสีสวยจริงๆนะ
ใช่ครับ เครื่องก็จะเท่ากันกับนี่ขนาดเท่ากัน iPhone 13 เลยเห็นไหม
อืม
อ่ารูกล้องก็จะนี่เทียบกับ Pro Max อันนี้เป็น Pro Max เครื่องจะใหญ่แต่ว่าเนี่ยรูกล้องจะใหญ่กว่าเหมือนเดิมครับ น่าจะถ่ายรูปชัดขึ้นนะ กล้องเซ็นเซอร์ก็ใหญ่กว่าทุกอย่างใหญ่กว่าหมดเลย ยกเว้นขนาดหน้าจอ เหรอ ความเป็นโปรก็อยู่ที่หน้าจอนะครับผมที่ที่มีหน้าจอที่ละเอียดกว่าตัว สิบสาม และหน้าจอนะครับผม iPhone 13 นะครับจะไม่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม ส่วน iPhone 13 Pro เนี่ยจะมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะครับผม อ่าซึ่งมันจะไหลลื่นกว่านะครับผม สิบสาม Pro Max ก็เช่นกันนะครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันแต่ผมจองไม่ทันเศร้าจริงๆเลย นะครับผม โอเคครับผม แล้วก็กล้องนะครับเหมือนเดิมครับสิบสาม Pro ก็จะมีกล้องสามตัว ครับผมสิบสามธรรมดาก็จะสองตัว ครับผมแต่สิบสามธรรมดามีเอกลักษณ์ก็คือไขว้ไขว้กัน
อืม
ทำให้ดู คนอื่นดูรู้ว่าเออเครื่องใหม่นี่ แต่สิบสาม Pro Max สิบสาม Pro เนี่ยอาจจะจะมาถามว่าเอ้ยสิบสามหรือสิบสองกับเพื่อน ก็จะเศร้าๆหน่อยนะครับ โอเคครับแกะกล่องมาก็เหมือนเดิมครับผมนี่สายชาร์จเหมือนเดิมครับ U เอ่อ Type C to Lightning นะครับผมแล้วก็ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไร โอเคครับของแถมมันก็มีให้แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับ
ราคาล่ะราคาพูดราคาหน่อย
ราคาก็สามหมื่นเท่าไหร่วะเดี๋ยวขอดู
พูดทีละตัว
iPhone 13 Pro นะครับ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผม ที่ความจุที่
AT Special Go
ต้องอำลาเครื่องเก่าแล้ว
<laughs>
แต่ใช้เครื่องใหม่
เออแต่สีสวยเนาะ
นี่ แต่เครื่องเล็กกว่าอ่ะถนัดมือดีโอเคครับอย่าลืมติดตามนะครับผม
สี ค่ะ